โควิดนะคะ มันไม่ได้เลือกค่ะว่าจะเกิดขึ้นกับใคร เกิดเมื่อใดและเวลาใด ตัวเราคนรอบข้าง ติดเชื้อหรือไม่ยังไม่ทราบค่ะ ดูไม่ออก หากไม่มีอาการแสดงให้เห็นถึงการเจ็บป่วย แล้วต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ ต่างคนก็เลยต่างต้องระวังกันค่ะ ดังนั้นจึงทำให้ผู้คนรู้สึกกลัว รู้สึกวิตกกังวลไปต่างๆนานาค่ะอย่ากลัวและวิตกกังวลมากเกินไปค่ะ จนทำให้การดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้นอยู่บนความเครียดนะคะ ขาดรอยยิ้ม ขาดเสียงหัวเราะ และขาดความสุข พระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรงรักเรา ทรงอยู่กับเราเสมอค่ะ และจะอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ ให้เรามั่นใจในการทรงสถิตของพระองค์นะคะ มั่นใจในพลังแห่งการดูแลปกป้อง และฤทธานุภาพของพระองค์ค่ะ